บีล็อกครับ5 บาท10 บาท เดี๋ยวก็หายแล้วครับทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงผมเลยผม ก็ยังไงก็ส่งกำลังใจเข้ามาได้เหมือนเดิมแต่ว่า ด้วยอาการผมตอนนี้ไม่น่าเป็นห่วงจริงๆพูดเลยว่า ผมเป็นห่วงเพื่อนๆมากกว่าตอนนี้ที่แบบ ไม่รู้ว่าบางคนเขาแบบ ไม่แข็งแรงไงก็เลยกลัวที่แบบถ้าติดเราไปกลัวจะแบบ กลัวจะไม่ดี ใช่ บางทีก็ไม่ได้กลัวเป็นแต่เบื่อตรงที่ออกไม่ได้ไปไหนใช่มันเบื่อ มันเบื่อที่เราเนี่ยอยากออกไปเซเว่น ออกไปไม่ได้ <laughs> อยากสั่งแก๊ป สั่งได้แต่ว่าต้องมีรอบ เขาจะมีรอบเวลาที่แบบเขาจะเอาอาหารเอาของที่เราสั่งมาส่งให้เราเป็นช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้รับทันทีเลย ก็ต้องหาอะไรมาตุนแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรตุนเลย ไม่ได้ซื้ออะไรติดมาด้วยมีแค่อาหารที่เขาให้มาเหลือกล้วยเหลือไมโลครับตอนนี้ แต่ว่ามื้อนี้มีผัดมาม่าแล้วก็มีเหมือนไก่อบไก่นึ่งอะไรสักอย่าง สองน่องครับ แล้วก็ วุ้น พี่กรณ์ให้คำปรึกษาไหมก็คุยกับพี่กรณ์เรียบร้อยแล้วคุยกับพี่โอแล้ว ให้คำปรึกษามาสบายใจมาก พี่ภูมิเป็นอะไรครับ เป็นคนเท่ครับ <laughs> เป็นโควิดภูมิเป็นโควิดครับ เป็นโควิด น่าจะเป็นโควิด รุ่นโอไมครอน แบบ คือเมื่อก่อนมันจะมี รุ่น ยี่ห้ออะไรนะยี่ห้อเดลต้ายี่ห้ออัลฟาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราเป็นยี่ห้อโอไมครอน อันนี้จะเป็นแบบ สาขาย่อยก็จะมีเซลล์พนักงานมีพนักงานขายไม่เยอะพนักงานขายก็แบบว่า ไม่ได้แบบว่าขายตรงมากเท่าไหร่ก็แบบพอให้เราได้ติดใจเขาแล้วเขาก็โอเคเขาก็ไป พูดเรื่องอะไร ตอนนี้พูดถึงเรื่องอะไรอยู่ ผมขึ้น4 ขีด ใช่ ขึ้น4 ขีดเพราะว่ามันตรวจไป2 อันแล้วมันก็ขึ้น2 ขีดไง2 อันก็บวกกัน ตามนั้นแหละ <laughs> เอาที่สบายใจเลย อยู่โรงพยาบาลหรือพักที่ตัวเองผมอยู่ hospital ครับอยู่โรงแรมครับ โรงแรมที่มีคุณหมอ มี พยาบาล เมื่อเช้าเพิ่งไปตรวจเลือดมาเพิ่งบอกไป ตรวจเลือด แต่เดี๋ยวจะมีเอ็กซเรย์ปอดน่าจะช่วงเย็นๆวันนี้ครับ สายพันธุ์โอ้ my god ครับ ตลกนะเนี่ย ตลกนะเนี่ย มี Wi-Fi ครับ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้เลย From Indonesia สวัสดีครับ อินโดนีเซียนี่เขาทักทายกันไงนะ มิงกะลาบาเหรอ ใช่ปะวะ สวัสดีครับ อย่าพยายามไอใช่ไหม ไม่ได้พยายามไอมันไออ่ะ <laughs> นี่ผมคิดว่าผมไอน้อยมากแล้วนะ ถ้าเทียบกับห้องข้างๆเงี้ยได้ยินเสียงไอ ถี่ดีกว่าแล้วก็ไอแบบรุนแรงกว่าไอแบบ โอ้ ไอเหมือนคอจะพังไปแล้วอ่ะ สงสารมากที่เขาไอแบบ น่าจะเจ็บคอมาก Selamat datang สวัสดีครับ วันนี้แจ่มใสมากมองไปข้างนอกเห็นท้องฟ้าแบบ สดใสจริงๆ หนูเข้าใจว่าพี่ไม่ได้พาไอแต่พอไอแล้วครับ ฮึบไว้ใช่ไหมมันต้องแบบ อย่างเงี้ยต้องแบบ ไอเวลาฮึบไว้มันจะต้องแบบ แล้วก็ กลืนไอเข้าไป สู้มัน นี่ผมพักอยู่ที่บ้านไทย มีความเป็นไทยอยู่ในทุกที่ของห้องคุณ หัวเตียงคุณนี่จะมีกระด้งอยู่5 อัน มีแล้วก็มีหมวกเหมือนหมวกแบบหมวกฟางหมวกสานอะ ตอนกลางคืนเมื่อคืนก็ลองเอากระด้งออกไปบินเล่นมาแล้วสนุกดีแล้วก็ ลองไปแวะดูแถวแถวนี้มีอะไร ไม่รู้ดิก็ลองไปบินเล่นดูวิวกรุงเทพตอนกลางคืน สนุกดี <laughs> อยู่คนเดียวมันก็ เพ้อเจ้อเหมือนกันนะ ฟุ้งฟุ้งฟุ้งดิ <laughs> ออกจากห้องได้ครับ